สวัสดีค่ะ ช่วงนี้หลายๆท่านคงจะได้ยินโครงการแลนด์บริดจ์กันบ่อยขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองถูกพูดถึงมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีค่ะ ความคิดริเริ่มโครงการนี้มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ ผ่านมาหลายยุคหลายรัฐบาล แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรม มาถึงยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้นำโครงการนี้บรรจุในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แต่ก็ยังไม่ได้เห็นชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่านมาจนถึงรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน ประกาศว่าจะดันโครงการนี้เต็มที่ค่ะ โดยครม.นะคะ ได้อนุมัติในหลักการในโครงการนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลก็เดินหน้าทำโรดโชว์เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากนักลงทุนต่างประเทศนะคะ แล้วก็จะนำข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการจัดทำร่างเอกสารเชิญชวนลงทุนในการร่วมทุนโครงการในลำดับต่อไปค่ะ และจากข่าวการผลักดันโครงการแลนด์บริดจ์นี้นะคะ ทำให้ชาวชุมพรหรือว่าชาวระนองที่อยู่ในพื้นที่เกิดความวิตกกังวลแล้วก็คัดค้านการสร้างโครงการแลนด์บริดจ์โดยให้เหตุผลว่าไม่รู้ว่าโครงการจะใหญ่ขนาดไหน มีผลกระทบอะไรบ้าง เพราะรัฐแยกส่วนรับฟังความคิดเห็นเป็นโครงการย่อย ตามข่าวได้บอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ยังนึกไม่ออกนะคะว่าโครงการแลนด์บริดจ์จะมีผลกระทบอะไรบ้าง เพราะดูเหมือนว่าการประชาสัมพันธ์โครงการ หรือการให้ข้อมูลผ่านเวทีรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่จริงๆ ยังแยกส่วนเป็นโครงการย่อยๆค่ะ ซึ่งเมื่อรับทราบข้อมูลในภาพรวมไม่ครบถ้วนก็จะไม่รู้จะตั้งคำถามหรือแสดงความคิดเห็นอย่างไร คลิปนี้นะคะไปทำความรู้จักโครงการ แลนด์บริดจ์ ในต่างประเทศที่น่าสนใจ สาม แห่งบนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็ไปรู้จักโครงการ แลนด์บริดจ์ ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ แลนด์บริดจ์ คือเส้นทางคมนาคมนะคะ เช่นถนน สะพาน ราง ที่อยู่บนบก ใช้เชื่อมทวีป สร้างเพื่อขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เช่นภาพที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือสะพานเศรษฐกิจทางบกอเมริกาเหนือ เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติก และมหาสมุทรแปซิฟิก ผ่านประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาค่ะ และแลนด์บริดจ์แห่งที่สองก็คือสะพานเศรษฐกิจยุโรปเอเชีย หรือว่าเส้นทางรถไฟข้ามเอเชีย Trans Asia Railway นะคะ เริ่มต้นจากแนวคิดการก่อสร้างเส้นทางรถไฟ Trans-Siberian Railway นั่นเองค่ะ เพื่อเชื่อมระหว่าง เมืองสำคัญในประเทศรัสเซียได้แก่กรุงมอสโกและก็เมืองวลาดิวอสต็อก ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ธุรกิจขนส่งสินค้าเริ่มเติบโต จึงเกิดการขนส่งสินค้าข้ามทวีประหว่างเอเชียกับยุโรปจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันค่ะ และแลนด์บริดจ์แห่งที่สามที่น่าสนใจก็คือสะพานเศรษฐกิจทางบกออสเตรเลีย สะพานเศรษฐกิจสายนี้นะคะไม่ได้ผ่านทวีป แต่ถูกสร้างเพื่อตอบสนองความต้องการขนส่งสินค้าภายในประเทศและระหว่างประเทศ โดยใช้การขนส่งทางรางจากรัฐออสเตรเลียตะวันตก ไปยังรัฐฝั่งตอนใต้และรัฐฝั่งตอนเหนือค่ะ กลับมาที่โครงการแลนด์บริดจ์ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลเดินหน้าโรดโชว์ ผุดเฟสแรกอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ โครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนอง ประมาณการวงเงินลงทุนโครงการทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านล้านบาทค่ะ ประกอบด้วย สี่ เนื้องานด้วยกันนะคะ ก็ หนึ่ง เป็นท่าเรือน้ำลึกฝั่งอันดามันที่แหลมอ่าวอ่าง อำเภอราชกรูด จังหวัดระนอง ออกแบบให้สามารถรองรับสินค้าได้ ยี่สิบ ล้าน ที อี ยู ขนาดร่องน้ำลึกประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร สอง ท่าเรือน้ำลึกฝั่งอ่าวไทย ที่บริเวณแหลมริ้ว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร รองรับสินค้าได้ ยี่สิบ ล้าน ที อี ยู ขนาดร่องน้ำลึกประมาณ สิบเจ็ด เมตร ส่วนที่สาม เป็นเส้นทางเชื่อมโยงท่าเรือทั้งสองฝั่ง มีระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตร ประกอบด้วยทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์นะคะ ขนาด หก ช่องทางจราจร โดยจะเป็นอุโมงค์ สาม แห่ง ระยะทางอุโมงค์ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ทางรถไฟขนาดราง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ซึ่งถือว่าเป็น standard gauge จำนวน สอง ทาง ออกแบบเพื่อรองรับการขนส่งตู้สินค้า สอง ชั้นบนแคร่ double stack และทางรถไฟขนาดราง หนึ่ง เมตร หรือว่า meter gauge จำนวน สอง ทาง โดยจะเป็น สาม อุโมงค์ระยะทางอุโมงค์ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เพื่อเชื่อมต่อกับระบบโครงข่ายทางรางหลักของประเทศ และพื้นที่สำหรับวางท่อขนส่งน้ำมันสำเร็จรูปและก๊าซธรรมชาติ เพื่อสนับสนุนการขนส่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติทางท่อในพื้นที่โครงการค่ะ และส่วนที่สี่ก็คือการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์หลังท่า โดยการถมทะเลเพื่อพัฒนากิจการสนับสนุนท่าเรือ สำหรับรูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมก็คือการร่วมทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน หรือที่เรียกว่า พี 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 นะคะ ซึ่งเป็นการให้สิทธิแก่เอกชนลงทุนในการก่อสร้างและการบริหารจัดการเป็นระยะเวลา ห้าสิบ ปี โดยกำหนดให้ภาคเอกชนเป็นผู้ลงทุนโครงการทั้งโครงการค่ะ ประกอบด้วยท่าเรือทางรถไฟขนาด หนึ่ จุดสี่สามห้า เมตร และมอเตอร์เวย์ รวมถึงการพัฒนาพื้นที่หลังท่า โดยภาครัฐนะคะจะทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการเวนคืนที่ดิน และก็ลงทุนทางรถไฟขนาด หนึ่ง เมตร และก็กำหนดสิทธิประโยชน์ให้เอกชนผู้ร่วมทุนในโครงการ โดยการแบ่งการลงทุนเป็นระยะค่ะ การลงทุนท่าเรือฝั่งระนองจะแบ่งออกเป็น สาม ระยะนะคะ ซึ่งระยะที่หนึ่งเนี่ยก็จะพัฒนาพื้นที่ให้สามารถรองรับสินค้าได้ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ระยะที่สอง จนไปถึงระยะที่สาม จะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และจะสามารถรองรับสินค้าได้ถึง ยี่สิบ ล้าน ที อี ยู ค่ะ และในส่วนการลงทุนทางฝั่งท่าเรือชุมพรจะแบ่งออกเป็น สี่ ระยะนะคะ โดยระยะที่หนึ่งก็จะพัฒนาให้รองรับสินค้าได้อยู่ที่จำนวน สี่ ล้าน ที อี ยู ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จนไปถึงระยะที่สี่ ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง ก็จะสามารถรองรับสินค้าได้ ยี่สิบ ล้าน ที อี ยู ค่ะ โดยกรอบระยะเวลาการพัฒนา สี่ ระยะอย่างที่กล่าวมานะคะ ระยะที่หนึ่ง ประมาณการลงทุนหรือว่าเฟสแรก งบประมาณทั้งสิ้นจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ประกอบด้วยงานก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกฝั่งชุมพรจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท งานก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกฝั่งระนองจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท งานก่อสร้างเส้นทางเชื่อมโยงสองท่าเรือจำนวนเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท งานก่อสร้างพื้นที่เปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้า หกหมื่นแปดร้อย ล้านบาท และค่าเวนคืนและจัดกรรมสิทธิ์ที่ดิน หกพันสองร้อย ล้านบาท ส่วนระยะที่สองนะคะ ประมาณการลงทุนโครงการเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาท ประกอบด้วยงานก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกฝั่งชุมพรจำนวน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท งานก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกฝั่งระนองจำนวน เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท งานก่อสร้างเส้นทางเชื่อมโยงสองท่าเรือ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท และงานก่อสร้างพื้นที่เปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท ระยะที่สาม ประมาณการลงทุนอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาท ประกอบด้วยงานก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกฝั่งชุมพร เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท งานก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกฝั่งระนองจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท และก็งานก่อสร้างพื้นที่เปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้าจำนวน สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท และระยะที่สี่ ประมาณการลงทุนทั้งสิ้น แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ประกอบด้วยงานก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกฝั่งชุมพร หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท และก็งานสร้างพื้นที่เปลี่ยนรูปแบบการขนส่งสินค้า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะ คาดการณ์ว่าโครงการจะมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจในด้านต่างๆนะคะ มูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ สองแสนห้ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท อัตราผลประโยชน์ต่อทุนเท่ากับ หนึ่งจุดสามห้า อัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจหรือ อี ไอ อาร์ อาร์ สิบเจ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจทางตรง เก้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนทางการเงิน แปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ มีระยะเวลาคืนทุนปีที่ ยี่สิบสี่ และจะทำให้เกิดการจ้างงานในพื้นที่จำนวนกว่า สองแสนแปดหมื่น ตำแหน่ง โดยแบ่งเป็นจังหวัดระนองจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น ตำแหน่ง จังหวัดชุมพร หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำแหน่ง รวมทั้งเป็นส่วนช่วยทำให้ จี ดี พี ของประเทศไทยมีอัตราการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณการ โดยสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับไทม์ไลน์ของโครงการนี้นะคะ หลังจากที่ครม.ได้เห็นชอบในหลักการเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปถึงมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นช่วงที่มีการผลักดันโครงการแล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากนักลงทุนต่างชาตินะคะ จากนั้นทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะดำเนินการจัดทำกฎหมายพรบระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ และจัดตั้งคณะกรรมการนโยบาย และสำนักงานนโยบายระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ขึ้นค่ะ และประมาณเดือนเมษาถึงมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเริ่มกระบวนการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุน และในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็จะดำเนินการออกพระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินแล้วก็จัดกรรมสิทธิ์ที่ดินค่ะ จากนั้นก็จะเสนอครม.อนุมัติลงนามในสัญญาได้ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่จะดำเนินการก่อสร้างโครงการแลนด์บริดจ์ในเดือนกันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงกันยาปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และคาดว่าจะเปิดให้บริการประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ว่ากันว่าการขับเคลื่อนแลนด์บริดจ์เป็นเรื่องจำเป็นนะคะ เพราะว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจตัวใหม่เข้ามาเพิ่มเติม ซึ่งรัฐบาลเห็นแล้วว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้ขยายตัวได้ต่ำกว่าศักยภาพ ตอนนี้โครงการใหญ่ๆบ้านเราก็มีอยู่สองโครงการด้วยกัน นั่นก็คือโครงการ Land Bridge เฟสที่หนึ่ง ซึ่งจะใช้งบมากถึง ห้าแสนล้านบาท ซึ่งก็พอๆกับการใช้งบเงินดิจิทัล หรือว่าแจกเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะ จึงเป็นการตั้งข้อสังเกตปนสงสัยว่าตอนนี้รัฐบาลเราจะเอาเงินมาจากที่ไหนมาแจกหรือว่ามาสร้างกันค่ะ เป็นอีกข่าวคราวที่นำมาฝากกันนะคะ ก็หวังว่าประเทศไทยเราจะเดินหน้าไม่มีอะไรมาสะดุด แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ หรือถ้าท่านชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ